ขั้นตอนการทำนาดำนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการย่ำเทือกนะครับ ว่าเราทำมายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่สุขุมกันเลยนะครับ ชาวนาตัวเป็นๆของเรานะครับ
สวัสดีครับผมสุขุมชาวนาตัวจริงชาวนาตัวเป็นๆพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้
อันนี้ผมจะให้พี่เล่าตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมเทือกเลย
อันนี้ขั้นตอนการทำนาของผมการเตรียมเทือกนะครับ ก็คือหนึ่งผมเอารถปั่นมาปั่นนะฮะพอปั่นเสร็จผมก็หมักด้วยคู่หูเกษตรแปดแปดนะครับหมักไว้ประมาณสิบ สิบ สิบ สิบสามวันนะฮะสิบสามวันสิบสามวันผมก็เอารถมาย่ำนะครับมาย่ำแล้วก็ลูบกล่อง
ครับ ลูบกล่องปรับดินนะครับลูบกล่องปรับดิน
ลูบกล่องนะครับปรับดินให้มันเสมอ
ครับ
นะฮะแล้วก็ปล่อยน้ำออกก่อนดำให้อยู่ประมาณบ้านๆเราก็คือท่วมหลังปูนะฮะ
อืม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเออประมาณนี้
อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เวลาดำแล้วก้ามันถึงจะติดแล้วก็จะทำให้แตกรากแตกกอได้ดีแล้วก็ติดต้นได้เร็ว
อืม ครับ
นะครับไม่เกินสามวันนะครับไม่เกินสามวันถึงเจ็ดวันเราก็คุมเลนคุมค่าแล้วก็ใช้น้ำค่อยๆมาเลี้ยงคุมวัชพืชต่างๆแล้วก็จะทำให้ข้าวนี้ค่อยๆแตกรากนะครับ
ครับ อืม อันนี้ก็คือตัวเบอร์ยี่สิบนะครับ ตัวนี้ที่เราดำลงไปนะครับ
เบอร์ยี่สิบ
แล้วก็ในสูตรของลุงตี๋นะครับ มันจะใส่ปุ๋ยตั้งแต่สิบวันแรกนะครับ หลังจากปักดำนะครับเราจะใส่ปุ๋ยตั้งแต่รอบรอบนั้นเลย
ครับ
แล้วก็การฉีดยาฆ่าแมลงหลังใส่ปุ๋ยประมาณห้าวัน
ใช่ใช่ใช่
ครับเออ เราก็จะฉีดเออ
ตามตามตามเลยฮะ
เนี่ยครับ คือข้าวทุกสายพันธุ์นะครับ เราให้ทุกคนคิดนะครับ ถ้าข้าวหนึ่งร้อยวันให้ตัดไปออกสักหกสิบวัน
ครับ
หกสิบวันคืออะไรบ้างครับ หลังจากข้าวออกถึงเก็บเกี่ยวคือสามสามสิบวัน
ครับ
หลังจากข้าวออกมาถึงข้าวตั้งท้องอีกสามสิบวัน
อืมตามจุด
สี่สิบวันมีเวลาการบำรุงดูแลแค่สี่สิบวัน เพื่อสี่สิบวันข้าวเราจะเริ่มตั้งท้องนะครับ ข้าวทุกสายพันธุ์ให้ไล่จากปลายมาหาต้นนะครับ แล้วเราจะรู้เลยว่าข้าวเราตั้งท้องตอนไหน เราสมควรจะใส่ปุ๋ยรอบสองตอนไหนนะครับ เราจะไล่อย่างนั้นเลย แล้วก็ปุ๋ยรอบสองเราก็ถ้าเป็นตระกูลข้าวเบอร์นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นตัวยูเรียกัน แต่ของเราจะใช้ตัวสูตรนะครับ ตามสูตรของเราปุ๋ยของเราที่เรา
ปุ๋ยปุ๋ยของลุงอ่าปุ๋ยของลุงตี๋ที่คิดสูตรขึ้นมาเองนะฮะ
ทำขึ้นมาเองนะครับ ครับ ใช่ ตรงนี้ที่เราใช้ของเรา แล้วก็การทำนาดำกับการทำนาหวานผลผลิตจะต่างกันนะครับ เพราะการทำนาหวานถ้าเราเร่งให้แตกกอน้อย ผลผลิตจะสู้นาดำไม่ได้ ไอ้นาหวานไม่ได้ นาหวานหวานปุ๊บเราหวานไร่ละสามสิบกิโลเลยสักสามห้ากิโลเนี่ย มันจะแน่นไปในตัวของมันเลย
ครับ
แต่การทำนาดำเราต้องเร่งให้เขาแตกกอในระยะหนึ่งถึงสี่สิบวันต้องเร่งให้เขาแตกกอให้ใหญ่ที่สุด แต่ถ้าเลยสี่สิบวันไปแล้วข้าวจะขยายทรงบนจะไม่มีการขยายข้างนะครับ เพราะการการทำเนี่ยคือทุกคนต้องเร่งระยะสี่สิบวัน คือต้องเร่งให้เขาแตกกอ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่าฮอร์โมนตัวเร่งรากขยายกอ ส่วนของเราก็มีของเราอยู่แล้ว
มีครับมี
ตาลุงตีแปดแปดนะครับที่เราใช้อยู่
ตาลุงตีแปดแปดใช้อยู่ครับผม
ครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่เราทำแล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบสองหลังฉีดฮอร์โมน แล้วก็รอบสุดท้ายเราจะฉีกตอนสลัดเกสรตัวเพิ่มเพิ่มแป้ง
ครับ
ครับ อันนี้เราจะฉีดยาอยู่ประมาณเต็มที่ประมาณห้ารอบ รวมทั้งคุมเลน ถ้าไม่มีโรคระบาดนะครับ อันนี้เราจะฉีดอยู่ประมาณนั้น
ห้ารอบ ถ้าเกิดไม่มีโรคนะฮะ
อ่า ครับ คือเราฉีกตามสูตรก็คือคุมเลนหนึ่งรอบ
ก็ดูดูข้าวเป็นเป็นหลักนะครับผมดู
ใช่เราต้องดูที่หน้างานนะครับอย่าอย่า
ดูดูอาการข้าวเป็นหลัก
อย่าไปเอาตามกำหนดที่ตายตัว เราต้องเอาดูหน้างาน แล้วก็ก่อนฉีดยาทุกครั้งนะครับ ให้เข้าไปตรวจแปลงนาก่อน อย่าเลือกยาโดยตามร้านนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าข้าวยุนี้ร้านจัดมาให้
นี่
อันนั้นคือเป็นวิธีการฉีดยาที่ผิดนะครับ เราอยากให้ตรวจแปลงก่อนว่ามีโรคอะไรบ้าง แล้วไปซื้อยาตัวนั้นมา ให้ตรงต่อโรคแล้วก็ทุกรอบที่เราซื้อยาตรงต่อโรคมันก็จะไม่มีการลุกลาม แล้วก็การค่าใช้จ่ายเราก็จะถูกด้วย เราไม่ต้องใช้ยา
ดูตามอาการดูตามอาการฮะ
ใช่ เราไม่ต้องซื้อยาตัวนู้นมาบวกตัวนี้ ซื้อยาเฉพาะโรคเท่านั้นเอง นั่นแหละ อันนี้ก็คือการเก็บรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ที่ให้ป้าๆมาเก็บรายละเอียดที่รถดำอาจจะเข้าดำไม่ได้ ตรงนี้นะครับ
อืม
อืม
ก็เลย
ก็ต้องมาเก็บ
มาเก็บให้ให้ให้ครบเนาะ
ครับ
เพราะว่า
ใช่
อันนี้คือสายข้าวพันธุ์จัสมินเบอร์ยี่สิบจะเอาไว้ทำพันธุ์ข้าวปลูก
ครับ
ถ้าใครสนอกสนใจนะครับ ก็คุยกับทางลุงตีได้เลยนะฮะ อันนี้คือเบอร์ยี่สิบอ่า
อืม คอสั้น
คอสั้นหางกระรอกนะครับ
ครับผมก็คือ
อันนี้ ดกดี
ก็คือตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่ปลดหนี้ให้กับชาวนาแต่ก็อาจจะมีสิ่งตอบรับที่ฟังแล้วดูจะไม่ค่อยดี
อ่า ครับ
ใช่ไหมแต่ชาวนาก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่ว่าปลดหนี้ให้ชาวนาได้ครับ คือตัวนี้เป็นตัวที่ให้ผลผลิตค่อนข้างสูง
ครับ
ครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ไม่แตกต่างกับข้าวพันธุ์อื่น
ครับผม
ก็คือตัวนี้เป็นตัวดังอยู่ในตอนนี้นะครับ
อ่าถ้าสนอกสนใจก็ติดต่อทางลุงได้เลยเนาะ
ครับผม อันนี้เดี๋ยวเราก็ โอเค เดี๋ยวเราก็ฝากติดตามนะครับ คลิปจากลุงตีนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ในทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เราสองคนแล้วก็พ่อป้าป้าลา
ป้าป้านะครับป้าป้า
ครับเราลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้
ป้าป้า ป้าป้า
อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่ใจว่าออกตกลง
เอออย่างเงี้ยดีมากเพราะว่าไม่ต้องให้ออกเลยเพราะจะได้ก้นตั้ง
ออกจากการ stream อะตกลง อ่า